คันหน้าเบียดกระจกเบี้ยวเลย ไม่จอดด้วย เบียดมาได้ยังไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเบียดอีกแล้ว
เอาเบียดอีกแล้ว ดาหนูเปิดกระจกแล้ว
ถ่ายรูปไหม
อัดวิดีโออยู่อัดวิดีโออยู่ นั่นนั่นเบียดอีกแล้วนะ
รถเล็กรถใหญ่
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ ทะเบียนอะไรดาพูดมา
มองไม่เห็น เจ็ดศูนย์กำแพงเพชร
กำแพงเพชรเจ็ดศูนย์ไอ้นี่มันบังอยู่ดาไปไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันรถหนักรถเปล่าวะนะ
ไปแล้วมันแซงขึ้นไปแล้วอ่ะ
กระจกซ้ายมองไม่เห็นจริงๆนะ เฮ้ยมึงดึงกระจกซ้ายไหม
เอ้ยไอ้นี่จังขึ้นดา
ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่แตกก็กากระจกปิด จับน้องไว้ดีๆด้วย ไอ้เหี้ย สามร้อยหกเหมือนกันนี่แหละ
ปริจาลูกอย่า
ตามแล้วเนี่ย
ตามอยู่เนี่ยมันหนีเนี่ยไม่จอดด้วย
ไอ้ยิบหาย
ปริเบาๆด่าเบาๆ
รอเลย
จอดเลยจอดเลย
รอเลย
จอดเลยจอดเลย จอดเลย จอดเลย
รอดิ กระจกซ้ายมองไม่เห็นด้วย มันจอดจัง
จอดแล้วจอดแล้ว จอดแล้ว จอดแล้วจอดแล้ว พี่ขับเบียดกระจกอะรู้หรือเปล่า
มาได้ขับรถหนีอะไรนะ ฮะ
ดาเบาๆดาเบาๆ
ขับรถยังไงมึงตบกระจกกูอะกูว่าบ้าน่ะ
พี่เองเขาพี่ออกมาพี่ยังไม่เปิดไฟเลี้ยว
อะไรรถมันไฟแดงเนี่ย คุณได้เห็นอยู่แล้วแม่
อ่าผมขอโทษนะพี่
เอาหน้าผมถ่ายแล้วเนี่ย
เอาถ่ายก็ได้พี่ถ่ายไว้เรียกประกันก็ได้ครับ
ทะเบียน อ่ามันต้องเรียกอยู่แล้วคุณตบผมดูนะก่อน
เรียกก็ได้พี่เรียก
มาถ้าผมไม่มีลูกมาผมเอาผมเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรพอดีเด็กมาด้วยไงพี่
เออขับรถอาชีพเดียวกันนี่อย่าทำอย่างนี้ดิ
ได้ไหมล่ะเรียกประกันเราจะได้เรียกให้
ป้าพี่พี่ทำไงอย่างเงี้ยพี่ขับรถพี่อาชีพเดียวกับผมเนี่ย
โอเคพี่
คนเราอาชีพเดียวกันจะทำอย่างนี้เออ
ขอโทษพี่ครับ
ผมมันไม่มีอะไรแต่ว่าลูกผมมาด้วยไง ผมไม่เรียกหรอกมันไม่แตกแต่ว่าน้ำใจคนเราอะตบเขาอะพี่ก็ต้องจอดดิ เออ ไม่ใช่ละแหมแล้วรถบ้านกำแพงรถบ้านใกล้ๆเคียงกันด้วย
บ้านเดียวกันเลยแหละ
ไม่มีจะเลินทำไมจะไม่รู้จักโลกไง อ่าโอเคไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป ไม่ผมก็โมโหขึ้นเมื่อกี้ผมไล่มาไงล่ะโอเคไป
ขอโทษพี่นะดึงว่าแจ้งดึงว่า
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดึงเอง ถ้าลูกผมไม่มาด้วยผมเอาคืนแล้วเมื่อกี้น่ะผมก็
ขอโทษพี่
ก็ขึ้นเหมือนกันแหละ
เอาพี่ไปดูนะผมปรับให้
โอเคไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวให้แฟนมาปรับ
ไงพี่ผมขอโทษนะพี่
ไป ขับดีๆไม่ได้เรารถใหญ่ด้วยกันไป